สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกิ๊กอินเมกากับกิ๊กและก็ไทเลอร์นะคะทุกคน วันนี้เราจะพาทุกคนกลับไปเยี่ยมชมรถฟู้ดทรัคของเราที่ได้จอดพักเอาไว้ที่บาร์นะคะ ก็อย่างที่หลาย ๆ คนรู้นะคะว่ากิ๊กกับไทเลอร์ตอนนี้ปิดร้านฟู้ดทรัคของเราเอาไว้ เพราะว่าเราจะกลับประเทศไทยนะคะ แล้วก็หน้าหนาวแล้วด้วย แต่ว่าเราก็ยังคงจะต้องไปเช็คดูรถฟู้ดทรัคของเราเป็นระยะนะคะ ทุกคน เพราะว่าเราไม่ได้จอดดูที่บ้านเนาะ เราก็ต้องเป็นห่วงนิดนึงนะคะ แต่ว่าวันนี้นอกจากจะไปดูรถฟู้ดทรัคแล้ว เราก็จะไปพบกับคนขนไม้คนใหม่ของเราด้วยค่ะทุกคน วันนี้ในที่สุดเราก็ได้คนขนฟืนสำหรับไว้อบพิซซ่านะคะ สักทีซึ่งเป็นคนเดียวกันกับที่คู่แข่งของเราเนี่ยใช้มา สอง ปีแล้วนะคะ โอเค ไปติดตามชมกันได้เลยค่ะ เห็นได้ชัดนะคะว่าเราเอา generator ของเราออกไปแล้วค่ะทุกคน เอากลับไปพักไว้ที่บ้านนะคะ ที่เราจำเป็นต้องเลื่อนฟู้ดทรัคของเรานะคะ ก็เพราะว่าคนขนไม้ของเรามาถึงพอดีเลยค่ะทุกคน นี่นะคะ กองไม้ของเรา
This here should work.
เหลือน้อยเต็มทีนะคะ
You got the rest of this.
วันนี้ก็จะมาเติมให้เต็มกองเลยค่ะ
This should. Well, it might be.
That's very nice.
Right here. So what I normally do is I stack up and around the rounds.
สวยขึ้นเยอะมาก เลย
When you get something that's not oak.
วันนี้มี อาร์ วี จอดด้วยนะคะ อันนี้เป็นครั้งแรกเลยกิ๊กไม่เคยเห็นเลย เขาก็เช่าให้กับอีกเจ้าหนึ่งนะคะ นี่ก็คือรถบ้านที่ใหญ่มากๆ เดี๋ยวกิ๊กให้ดูมุมกว้างนะคะทุกคน ใหญ่มาก น่าจะมีประมาณสามห้องนอนนะคะในนี้ วันนี้ฝนตกด้วยนะคะทุกคน ไม้ฟืนก็เปียกแต่ว่าก็ไม่เป็นไรค่ะ เพราะว่าเราเอามาวางไว้ก่อนเนาะ เดี๋ยวเราเปิดร้านมาค่อยจะได้ใช้นะคะ ก่อนจะถึงวันเปิดร้านก็แห้งหมดแล้ว
Not bored or doing something. There we go. And we're actually, I'm gonna probably put it up against that fence right there, yeah.
You want to set it against the up over here? Man, this is uh how do you lift this thing by yourself? <laughs> Uh,
That sounds fun.
No, it's not. <laughs> That's why.
เดี๋ยวระหว่างที่หนุ่มๆเขากำลังเรียงไม้กันอยู่นะคะ กิ๊กก็จะพาทุกคนไปตรวจเช็คดูรถฟู้ดทรัคของเราค่ะ คิดถึงกันไหมคะ นี่ก็คือ รถฟู้ดทรัคแอนโซนพิซซ่านะคะ จอดนอนคนเดียวหลายวันเลย เพราะว่าไม่ได้ไปทำงานนะคะ กิ๊กก็เอาของในตู้เย็นออกหมดแล้วนะคะ ทุกคน แล้วก็ไม่มีอะไรจำเป็นที่จะต้องเสียบปลั๊กแล้ว เราก็คือจอดไว้เฉยๆนะคะ ไม่ได้มีปลั๊กไฟหรืออะไรเลย เนื่องจากว่าเราจอดเอาไว้ที่บาร์นะคะ ก็จะมีคนเข้าออกตลอดเวลา แล้วก็มีคนมาดื่มตลอดเวลา เพราะฉะนั้นบางทีเนี่ย เรามาก็จะเจอขวดอะไรขยะนะคะ บางที แล้วก็มาตรวจดูรอบๆกันก่อนดีกว่าค่ะ วันนี้ฝนตกนิดหน่อยนะคะ ตกตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว ตอนเช้าก็ยังมีนิดหน่อย เรียบร้อยดีนะคะ คิดถึงมากเลยทุกคนเดินเข้ามาขนลุกเลยนะคะ ว้าว และนี่ก็คือรถฟู้ดทรัคแอนโซนพิซซ่านะคะ ตอนนี้ดูเงียบเหงามากเลยทุกคน แต่ว่าตอนนี้กิ๊กยิ้มไม่หุบเลยนะคะ เพราะว่ารู้สึกแบบ รู้สึกคิดถึงยังไงไม่รู้นะคะ ก็จะมีพวกน้ำอัดลมนะคะ ที่เราไว้ข้างนอก เพราะว่าเขาไม่เสียนะคะ สามารถไว้ข้างนอกได้ ไม่จำเป็นต้องแช่เย็นเนาะ แล้วก็ พวกท็อปปิ้งอะไรต่างๆก็ออกหมดแล้วนะคะ ทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวข้างในมีอะไรบ้าง เดี๋ยวกิ๊กให้ดูนะคะ ไม่มีอะไรเลย มืดหน่อยนะคะทุกคน เพราะว่าไม่สามารถเปิดไฟได้แล้วนะคะ ไม่ได้เสียบปลั๊กเลย ว่างเปล่านะคะ นี่แหละค่ะทุกคน สภาพด้านใน เดี๋ยวอีกประมาณหนึ่งอาทิตย์นะคะ ก่อนที่กิ๊กจะกลับไทย กิ๊กก็จะจ้างให้คนมาทำความสะอาดแบบ deep clean นะคะ ก็คือทำความสะอาดทั้งหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นผนังต่างๆนะคะ พวกเขม่าวควันไฟ ก็ให้เขามาขัดออกนะคะ มันก็ทำความสะอาดยากอยู่เหมือนกันนะคะ ทุกคน ถ้าเป็นเขม่าวควันแบบนี้ บางทีสารเคมีแรงๆก็ไม่สามารถเอาออกได้นะคะ แต่ว่ามีอย่างหนึ่งที่เอาออกได้ก็คือเป็นฟองน้ำนาโนนะคะ ที่กิ๊กเคยใช้ แต่ว่าข้อเสียก็คือ อ่ะ เปิด เปิดหน้าต่าง เปิดขายแล้วค่ะ แต่ว่าข้อเสียนะคะ ของฟองน้ำนาโนที่เอามาทำความสะอาดก็คือมันเปื้อนเร็วนะคะ แล้วเราก็ต้อง ต้องทิ้งนะคะทุกคน How do you feel coming back in here?
Makes me miss work.
Hmm. Same feeling. I miss it too. I feel like uh, I'm supposed to be here every day or mm, five days a week maybe.
Oh.
คิดถึงการยืนอยู่หน้าเคาน์เตอร์แล้วก็คุยกับลูกค้า You miss making pizza in the oven? Do you miss your oven?
I do.
อ๋อ
That's my life. That's my baby.
จะร้องไห้ คิดถึงมากเลยทุกคน นี่ปิดร้านไม่นานนะคะ เป็นคนที่ทำงานประจำแล้วก็ต้องมีอะไรให้ทำตลอดเวลานะคะ พอไม่ได้ทำอะไรแล้วรู้สึกเบื่อ รู้สึกคิดถึงงานนะคะทุกคน และต่อไปนี้นะคะ ทุกคนกิ๊กกับไทเลอร์ก็จะใช้ไม้โอ๊กแล้วก็ไม้เมเปิลในการทำพิซซ่าแทนที่จะเป็นไม้แอปเปิลนะคะ ไม้ที่เป็นอันดับหนึ่งของการทำพิซซ่าเนี่ยก็คือไม้โอ๊กนะคะ แล้วก็เมเปิลนะคะ ซึ่งความหอมก็จะแตกต่างกัน เดี๋ยวถ้าเกิดว่าใครมีโอกาสมาเที่ยวแถวๆนี้นะคะ ก็อย่าลืมมาทดลองได้นะคะทุกคน เดี๋ยวปีหน้าเดี๋ยวเราก็จะมาเปิดให้บริการปกติแล้วค่ะ เย้ แต่ว่าถ้าเกิดว่ากิ๊กกับไทเลอร์ลองใช้ไม้โอ๊กแล้วเนี่ยคิดถึงแอปเปิลแล้วก็ไม้ผลไม้มากกว่าจะทำยังไง เขาก็หาให้เราได้เหมือนเดิมนะคะ ทุกคนแล้วก็ผ่าให้อย่างดีเลยชมเสร็จแล้วนะคะ น้องมอมแมมมากเลยทุกคนเห็นไหม มีแบบว่าเขม่าวควันไฟนะคะ นี่เนี่ยจะไม่สามารถเช็ดทำความสะอาดได้เลยนะคะ ทุกคนด้วยแบบผ้าธรรมดา ต้องใช้สารเคมีหรือว่าใช้ฟองน้ำนาโนอะไรประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวก่อนที่เราจะกลับไทยเนี่ยเดี๋ยวกิ๊กกับไทเลอร์ก็จะจ้างให้คนมา deep clean อีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็ขัดผนังออกให้หมดเลยให้เกลี้ยงขาวสะอาดเลยนะคะ เมื่อกี้กิ๊กลืมบอกไปนะคะ ทุกคนว่าราคาไม้วันนี้ก็อยู่ที่แค่ สี่ร้อยห้าสิบ ดอลลาร์เท่านั้นเอง ซึ่งสำหรับกิ๊กถือว่าถูกกว่ารายก่อนๆที่เราจ่ายมานะคะ ถึงแม้ว่าก่อนหน้านี้เราจะจ่ายไปแค่ สี่ร้อย ดอลลาร์ แต่ว่าหน้าที่ของเขาก็คือการไปรับไม้มาจากที่ที่เขาตัดแล้วก็กองไว้อยู่แล้ว แล้วก็เอามาส่งนะคะ แต่ว่าพี่คนนี้เนี่ยเขารับไม้มาแล้วเขาก็มาผ่าให้ตามขนาดที่เราต้องการ แล้วก็เอามาส่งแล้วก็เอามาเรียงให้ด้วยนะคะ แต่ว่ากิ๊กก็ได้บอกเขาไปแล้วว่าไม่จำเป็นต้องเรียงนะคะ ก็แค่ถอยมาแล้วก็ dump ลงไปเลย เพราะว่าไทเลอร์ก็จะหยิบไม้จากกอง แล้วก็เอามาใส่ใน food truck ก่อนที่เราจะไปขายพิซซ่าอีกรอบหนึ่งนะคะ ทุกคน เพราะฉะนั้นก็ไม่จำเป็นจะต้องเรียงให้สวยงามอะไรนะคะ แต่ว่าพี่เขาก็ใจดีน่ารักมากๆเลยค่ะทุกคน สี่ร้อยห้าสิบ ดอลลาร์ถูกมากเลยนะคะสำหรับงานทั้งหมดที่เขาทำให้ ตอนนี้ก็น่าจะเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราไปจ่ายตังค์เขาเลยดีกว่าค่ะ
And then that, and then to the back is
Maple.
maple. Yep.
Cool. Well, I'll keep it in mind, and then uh, I mean, I already know how maple and apple burn, and I know how oak burns.
Yeah.
Plenty of room, I think, to do one,
สวยมากนะคะ
Yeah.
ทุกคนเป็นระเบียบ
soon, and hopefully even three would be nice.
เรียบร้อยมาก นี่ขนาดกิ๊กบอก ว่าไม่ต้องเรียงก็ได้นะคะ
And all the way forward.
But
Yeah, and all the way forward.
เขาก็เรียงให้อย่าง
I'd probably just do a cord of each in the future,
ดี อันนี้ก็คืออันใหม่นะคะทุกคน
like apple, oak,
yeah.
cherry, or apple, oak,
ส่วนอีกฝั่งหนึ่งก็คือไม้ เก่าที่เราเคยใช้นะคะ
or not apple, uh, maple, oak. If you had apple.
นี่ความแตกต่างนะคะทุกคน เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนสำหรับภารกิจวันนี้ และนี่ก็คือสิ่งที่กิ๊กกับไทเลอร์อยากจะพาทุกคนมาดูนะคะ วันนี้กว่าจะมาเป็นกิ๊กอินเมกาก็เป็นเพราะแอนโซนพิซซ่าเลยค่ะ วันนี้ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการดูคลิปนะคะ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe และที่สำคัญ อย่าลืมกดติดตามเพจ Facebook กิ๊กอินเมกาด้วยนะคะทุกคน เดี๋ยวมาเจอกันคลิปหน้าค่ะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ.